ในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้าขอส่งความสุข และความปรารถนาดี มายังท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ดังที่ทุกท่าน ได้ทราบแล้วว่า เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จสวรรคต ข้าพเจ้า รู้สึกตื้นตัน ที่ได้เห็นประชาชน ทุกหมู่เหล่า พรั่งพร้อมกันมา ถวายสักการะพระบรมศพ อย่างต่อเนื่อง ด้วยความระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระราชกรณียกิจ ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญ เพื่อบ้านเมืองตลอดมา จึงขอขอบใจทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง และข้าพเจ้า จะถือน้ำใจไมตรี ของทุกท่านในครั้งนี้ เป็นกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจ ทุกอย่าง โดยเต็มกำลังความสามารถต่อไป ในรอบปีที่ผ่านมา กล่าวได้ว่า มีเหตุการณ์ที่น่าวิตกห่วงใยอยู่พอสมควร เช่น สถานการณ์ระหว่างประเทศ ในส่วนต่างๆของโลก ที่มีความแปรปรวนและตึงเครียด รวมทั้งภัยธรรมชาติอันร้ายแรง ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ได้เผยให้เห็นปัญหา ข้อขัดข้องในด้านต่างๆ อันกระทบกระเทือน ถึงชีวิตความเป็นอยู่ ตลอดจนขวัญและกำลังใจของเราทุกคนอย่างมาก ด้วยเหตุนี้การเพิ่มพูน สัมพันธไมตรี ระหว่างมิตรประเทศ และเสริมสร้างความรักสมัครสมาน ระหว่างเราทุกคนในประเทศเดียวกัน จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่าน จะร่วมแรงร่วมใจกัน ให้เหนียวแน่นยิ่งขึ้น ในอันที่จะประกอบกรณียกิจ ตามภาระหน้าที่ ให้ประสานสอดคล้องกัน โดยยึดมั่นในความถูกต้อง ความดีงาม และประโยชน์ของส่วนรวมประเทศชาติ ซึ่งจะทำให้ทุกคนในชาติ ได้รับประโยชน์สูงสุด ความร่วมมือดังกล่าวนี้ จะเป็นหลักประกัน ความมั่นคงของ บ้านเมือง และความร่มเย็นเป็นสุขของเราทุกคนได้อย่างแท้จริง ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย และมีความสุขความสำเร็จ ในสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดศกหน้านี้และตลอดไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แก่ปวงชนชาวไทย ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่ มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างมีตราพระปรมาภิไธยวปร และตราพระนามาภิไธยสธเมื่อเปิดบัตรพระราชทานพร ด้านขวามีตราพระบรมราชจักรีวงศ์อยู่ตรงกลาง และพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์ชุดสูทสากล ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในชุดไทยจิตรลดา ส่วนด้านมุมบนซ้ายมีพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยทั้งสองพระองค์ทรงแย้มพระสรวลและโบกพระหัตถ์ ส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่า พระราชทานพรปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกับทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย